โอ้ ดูแม่จากนอนเนี่ย หนึ่ง สอง พู้นน่ะ หาคนกับอีกพู้นน่ะ สาม
หาคนอีกบัดน่ะ พู้นน่ะอีกแล้ว พู้นน่ะ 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 พู้นน่ะ
เอานี่เด้อีกนะ
นี่เด้
บังเนาะ
โอ้ นอนนั่นนี่ดู
โอ้ มึงดูพี่น้อง เถียงลุ่มอีกนะแม่ มึงดู
เขาเกิดอีกคุณ พี่เด้อยู่
เต็มเต็ม
นี่เด้ เกิดทางไหนเด้
ตัดเป็นหนึ่งอีกเด้อแม่
พู้นน่ะ กำลังเกิดอีก
พระคุณหน่อไม้
พู้นน่ะ พู้นน่ะอีกนะ
แล้วสิกราบหน่อไม้อีกแล้ว ขอบพระคุณหน่อไม้อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
สวัสดีจ้า
เว้าด้วยเรื่องหน่อไม้ลืมแล้งก่อหลังบ้านเฮาเนาะ ตัดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ก็ยังว่า อันออกได้ออกดี
ยังออกอยู่
บัดนี้พี่น้องเพิ่นว่าด้วยเรื่องหน่อไม้แม่นบ่ เพิ่นว่าหยังติ สาวเฉิ่มตอนไม้ข่อยนี่เด้อ ว่าซั่น สาวเฉิ่มแล้วบ่มีต่อพี่น้องเนี่ย ต้องรอจังเสียค่า เห็นบ่เนี่ย เนี่ยมาเบิ่งกันเถอะ
นี่เลยครับ นี่เป็นฮากจังซี่นี่
เนี่ยพี่น้องต้องรอต่อจังเสียค่า เห็นบ่ แล้วรอให้ลำนี่แก้มอันนี้ก็เขาเอิ้นน่ะ
นี่เด้ อันไหนเห็นว่าเป็นหน่อไม้เกิดแล้วเนี่ย ตอนนั้นเห็นบ่
รู้อยู่บัดนี้ รอให้จังเสียแก่นเต็มโตอีกดิ
เด้ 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 โอ้ แหนงนั่นน่ะ
เนี่ย ตอนนี้สิได้อยู่ แต่ว่าให้หน่อไม้แข็งแรงก่อนเนาะ
แหนงเถิงนั่นน่ะ นั่นน่ะ แหนงใหญ่ๆ หั่นน่ะ
แล้วกันจังซี่น่ะ เห็นบ่ ขูดอูดปูดจังซั่นน่ะค่ะ
โอ้
ต้องหาแนวมาเลื่อย
โอ้ เนาะ
จะได้
แหนงมันคือน้อย
โอ้ หลายแล้วตัวนี้ หลายแล้วรอบนี้
โอ้ พุ้นน่ะ แหนงน่ะคือหลายแล้ว ทั้งนั้นก็ได้
ได้ตัดหลายแล้ว
เนาะ
แหนงก็หลาย
นี่ล่ะ มื้อนี้พี่น้องอันสาวเฉิ่มก็อยากตอนไว้อยู่ค่ะ แต่ว่ารอเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จักตอนเนาะ ว่างั้นเฮาเฮ็ดได้จักตอน สามลำน่ะ
สามมัน
สามต้น
ยังอยู่
ตัวสิได้เด้ค่ะ ตัวสิได้ เห็นบ่ ต้นนี้ก็บ่เกิดเนี่ย ต้นนี้มันเป็นต้นที่ว่ามันเศษเนาะ มันก็เลยบ่เกิดเนี่ย
แม่เคลียร์อันใบอันนี้มาถมซะนี่ ขึ้นอีกยัง
ขึ้นอีกครับ
อันนี้ก็ซ้ำมาเป็นปุ๋ย ดีกว่าเปลือกเพิ่นอยู่เนาะ เปลือกเพิ่นมันสิเข็มโพดนะ
งามมาตัดเลยเหรอ
หลายกระดอกกระเดื่อมาแม่เฮาตัด
รอบต่อไปแฮงหลาย รอบต่อไปเลย
พู้นน่ะ พู้นน่ะ
รอบนี้แฮงหลาย รอบนี้
บ่ได้หาหน่อไม้ก็ได้หาอยู่บ้านเฮาคือเก่าล่ะพี่น้อง พยายามตัดต่ำๆ อยู่นี่พี่น้อง ไม้ต่อมันขึ้นโคนหลาย 5 ปี อันนี้แค่เขาตัดนี่ 2 ปีบ่เถอะ 2 ปีเนาะ ปีที่แล้วเขาก็เริ่มตัดแล้ว 2 ปีนี่ค่ะ ก็ยังขึ้นโคนหลายล่ะ ถ้าแบบว่าหลายๆ ปีคือของเพิ่นน่ะ เพียโคนโจ่งโจโก้ ได้ซื้อหินมาใส่เอานะ
นี่เด้อ เหนียวบ่เนี่ย เออ อันนี้ตอนได้บ่วะ
เอาไว้รอบหน้า
เอาเป็นตอได้บ่ฮึ
นี่นะคืองามอยู่
เอาลวดนะ
เอาลวดดิ
เอาลวดเถอะ พอดีเลยนะ
เอาเป็นหนึ่งนะ
เอาเป็นหนึ่งเด้
เนี่ย เห็นบ่เนี่ยเนาะ
แม่น
เอาลวด ให้เป็นรอบต่อไปซะ สุดนั่น โอ้ อันนี้สิรอบหน้าแฮงหลายว่ะเด้อ เอ้ย รอบหน้าทอกันเบิดปีนี้ หรือจะจงไว้เถอะ
บ่ รอบจงไปเพิ่นโดดโพด
ฮะ
เพิ่นโดดโพด
น่ะ เพราะว่าเฮานึ่งแต่ละเทื่อกะ คันบ่หลายเฮากะเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แต่ว่ามันจะเปลืองแก๊สกินซื่อๆ ต้องระวังนี่ เพิ่นจะถืกเนาะนี่
ชุดนี้น้อยๆ เนาะ
เพิ่นจะน้อยลงเด้ เพิ่นฮอดหน้ายามแล้งล่ะ
แต่ได้กินตลอดปี
เกี่ยใบขมไว้นำเด้อ
บ่ไงมาอีกบ่เถิงมื้อนี้
บ่ค่ะ พี่น้อง เพิ่นเบิ่งอิ่มแล้วเด้
เฮ้ย นี่เนาะงาม เอาเลย
เอารถติ
อันนี้ก็เอาเลยนี่
เอารถมา เอาหนึ่งได้
หนึ่งงามเลยนี่ พอดีซ้ำนี่ เด้ เห็นบ่ ตอนนี้ครับ
จำแล้วเอาอันใบ
สาม นั่นละงาม
ออกไปหมดเนาะ
พุ่นน่ะ ตอนนั้นพุ่นน่ะ
แม่น ตอนนั้นก็เอา
เอา เพราะว่านั่นแล้ว พอแล้ว อันใหญ่เพิ่นหนาหลาย
แต่หนึ่งอันนี้ไว้พี่น้องเพิ่นยังมาขอซื้อสาวเฉิ่มอยู่เนี่ยค่ะ ว่าจะเอาไว้ หมดไปเลย
นี่อีก
มันแซ่บเด้
โอ้ ก่อนนี้ได้หลายตัวเนี่ย ตัดไปตัดมาน่ะ
สี่แล้วเด้นะ
หอมดี
สี่แล้วนะ สิบ่ได้โตดีพอดีบ่เนี่ยแม่ เอามามือเนี่ย มากราบก่อนเนาะ สาธุเด้อ สิได้จักหน่อ ขอให้ได้ตามที่เฮา อันนั้นก็หมายไว้เลยเนาะ สาธุ เอา <laughs> พี่น้องเอฟซี บ้านหลังนี้บ่ได้บ้าหวยเด้อค่ะ แต่ว่ามันม่วน พอได้ละ บ่ต้องนับเด้อเถอะ อย่าเพิ่งนับ แล้วก็มานับ
นี่เด้ สองหน่อนี่เอาบ่นี่ หน่อนี่ก็ หน่อนี่ก็เอาเลย
เอาก็ได้โชคล่ะ คันบ่เอาก็บ่รู้ว่าโตใดเป็นโตใดแล้ว
เอาสองหน่อนี่ซะ
เดี๋ยวหน่อนี่หน่อนั้นบ่เอา
เออ
หน่อนี่ยาวละ
นี่ แล้วมีงามเห็นบ่นี่
โอ้ มาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ คุณนี่ สุดโขน เนี่ย เป็นปุ๋ยเพิ่นดีดีเนาะ
ปุ๋ยก็ใบเพิ่น เที่ยกวดออกจากนี่ก็
ตัดให้จำค่ะ
กวดมาไว้
เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นขึ้นโคนหลาย เพราะว่าเพิ่นไปนาบ่ได้เลยนี่ ใกล้จะมองอันที่ว่าเฮาเอาไว้เนี่ย
ไป กอลุ่มอีกครับ
มีบ่หลังลุ่ม
เบิ่งเด้อ
ไปครับ ไป นี่กำลังติดเลย นี่กล้าติดอีกละ
อันนี้ก็สิไปลงแทนต้นนั่นแล้ว
โอ้พี่
โอ้ ตายอีหลีเด้อเด้อ
ตายต้นหนึ่ง
พ่อเรา
พี่อีกครับ
เวลาเลี้ยงงัวน่ะเบิ่งให้แน่เด้อ
โอ้ มดแดงสายดินี่เสือ โอ้ หน่องาม นี่
ตัวกัดคอย ตัวกัดค่อย เออ ดินบ่ได้ถม แค่ว่ามีดินก็ยังดี เห็นบ่เนี่ย
เอาแล้วนี่ สนุกตัดเลยครับ
อันนี้สองอีกเนาะโอ้รอบหน้าได้หลายอยู่ด้วยนะบัง
ก่อนนี่หลายไป
เบิ่งเบิ่งก่อนนั่นเด้อหันตอนเนี้ย
มันกำลังยืด เพิ่น
กำลังยืด
ถึงฝนว่าหันบ่หือ
ยันแมนอยู่
เอามาหดน้ำมาอีกเนี่ย
คันมันได้ดินมาตีเป็นธงไว้มันบ่ล่ะ กินน้ำดีก็ได้ดี ออกจากนอกกันได้เพราะเห็น ที่มันถึกน้ำคือเธอว่า ขี่งัวก็ยังไม่ได้ไปขนมาใส่อยู่นี่
ขี่หัวก็บ่มาใส่ได้นี่
ใส่เกียบได้บ่เหรอ
ขี่งัวผสมดินดีอยู่นี่
ขี่หัวมาใส่อีก
โอ้ยแม่แล้วปิดก็ไปต้อน
ได้อีกสองครับ
ได้อีกสองค่ะ
ไปนับ มาแล้วบ่ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่นี่
<laughs> มาลุ้นดูพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
11
11ค่ะ11เนาะค่ะ11เนาะน้องใหม่ก็เป็นยังแม่เนาะ
มา
แนวทางน้องใหม่เป็นยัง
น้องไม่เป็นหยัง
น้องใหม่เป็นหนึ่ง
1 5ได้6ความ
อ๋อคือสิว่าสามตองหนึ่ง <laughs> 1 5 6
อืม
คุณ
เออ
เอาไก่เป็น156ซะมัน
เออ
บอกเลข <laughs> ไปตีเอาเด้อพี่น้องได้11เนาะค่ะสิโซ่สิมานว่า1 1เอาอะ
บอกเลยครับ
มา บอกเลยเนาะ จะได้
เออเที่ยวเลย
เดี๋ยวก่อน บอกก่อน
บอกไปกันเลย จะมีเขียงปะ
ไม่ได้เอาเขียงมา
เอาไว้นี่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวแม่ซ้อมแล้วแม่ค่อยไปกับอันที่ป้าพุ่นเนาะ
สอนเนี่ย
ขูดลงมา
แกงเนาะเดียวก็อิ่มเลยดิ
เนาะเดี๋ยวก็อิ่ม โอ้ออกมาปีอีหลีเนาะ สอนกระดอกกระเดือดแฮะ
ออกมาปีแต่ว่า
จริงๆว่าจะปีใหม่แล้วนี่เฮะ
ยินว่าให้มันปลูกหลายโอ้ โอ้นั่นนั่นนั่นเอาใหม่
ตัดขายน้ำมันเฮาก็ได้นะแม่
แม่น
เพิ่นก็ยังสั่งซื้อเจ้าเต็มอยู่เนาะ ผู้ละคนเพิ่นก็อยากแกงสินะ
แกงก็แซ่บหอม
ยาวบ่เนี่ยเธอ ออกไปเลยค่ะเอาหนึ่งตะนอนสำนีได้พี่น้องเนี่ย เพราะว่าน้องไม่สมเขาพอน่าจะพอเลยล่ะแต่ขนาดจังเสียแต่ละรอบนะเนาะแม่เนาะอันนี้เฮ็ดไว้กินเด้อค่ะพี่น้องส่วนโตขายนะเขาเอาไว้เรียบร้อยแล้วมีสต็อกอยู่ปีนี้ก็เลยแต่ว่าสิฮอดเดือนใดกับบ่รู้คือกันปีที่แล้วฮอดเดือนมกราอยู่
มันยังหลายเด้อ
ก็มีอยู่ค่ะหน่อไม้ส้มจะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ อันขายยังไม่ได้ซีเรียสเท่าอันกินได้ป่ะอันกินอะบางปีละเมิด
นี่แม่มาซ่อมหรือเปล่า
เด้หาอันนี้ก็ได้ ยังสิได้เมิดเด้น่ะเอามีสองคมมันเกียนสั้น อ่อนดีเป็นยังเนาะแม่เนาะ
ฟักนั่นแหละนี่
ปักบ่ได้อันนั้นเลย
ฟักเลย
อ่อนดี
อ่อนดี
แต่สีเขียวออกนี่ให้น้องไม่สมขาวๆซื้อดิ
เอานี่ออกนะเป็นสีขาวดี
ใส่ถุงเบอร์15หรือว่าที่จริงถุงอ่ะมันมีรุ่นใหญ่กว่าหันกับมีแล้วพี่น้อง อีหลี สาวเสริมเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดน้องใหม่เลี้ยงน้องไว้น่ะแม่ยาวๆน่ะเพิ่นแขวนไว้กล้องตารางมันน่าจะมีเบอร์ถุงใหญ่รุ่นนี้อยู่ ห่วย คันว่ามันบ่ใหญ่อีหลีก็ซื้อถุงมื่นล้วนแหล้วเนาะ มันก็ซ้ำถุงพลาสติกคือกันน่ะเป็นบ่ล่ะ
ซ้ำเพิ่นเป็นใส่ของเลย ถุงมือ
นั่นเฮ็ดไว้แบบคือว่าน้องใหม่ปิ๊บแต่ว่าเฮ็ดเป็นน้องใหม่หนึ่ง
มีซ่อมบ่
เดี๋ยวค่อยสอบก็ได้แม่สอบมานี่แล้ว
หอมนี่
หอม
หอมหอม
โอ้ได้ตัดหมดปีอีหลีพี่น้อง
แต่ว่าหน้าแล้งมันก็
หน้าแล้งก็น้อยลง
น้อยลง
บ่เป็นหยังเนาะขอมันออก
แต่ว่าก็ออกอยู่
ออกหมดปี
เอาฝุ่นมาใส่นะอีกแม่ว่ามาฝุ่นมาใส่อีกอันลดดำนึง
ฝุ่นเอ่ย เพิ่นมักอยู่เด้ฝุ่น ฝุ่นเฮาก็มีขี้ดินน้ำอยู่เว้ยล่ะเนาะมีขี้ดินมีขี้เฟืองมีขี้แกบ
อันนั้นก็คือฝุ่นนั่นไง เราเดี๋ยวเรามาใส่
นี่เนาะสำนักงาน
บ่ถิ่มจักเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮ็ดไว้กินค่ะส่วนได้กินได้เอาหมด <laughs> มันเป็นน้ำมันส้มแบบเขาแซ่เป็นอ่อนกระดอก
อ่อนแล้วก็แซ่บ
แต่มีสองคมย้ำได้บอกเพิ่น นอยาวบ่แม่นว่าได้หน่อยเด้อพี่น้องคันเอานอยาวก็ได้ขอเพิ่นหลายคือกัน คันแต่ว่ายาวผมก็สิยากต่อที่ว่าเฮาตัดเนี่ยเนาะแม่เนาะ
อีกขวานึง อีกขวานึง อันพอดีนะ
11นอพุ่นน่ะมื้อนี้นะ รอบหน้าสิบ่ได้เป็นสาวพุ่นบัดมันใหญ่ซ้ำกันหมด
บ่พอกันอยู่บ่
ขนาดสุดนี้ตัดรุ่นนี้ดิเนี่ยที่จริงแต่ละเทื่อมันก็ตัดรุ่นนี้แหละเนาะมันน่ะน้อยไงก็เลยกดว่ายาว มันหมก
โอ้มันเอาไปแกงก็แซ่บกว่า กันตั้งหลายเนาะมันแซ่บเนาะ หอมก็หอมเด่น ตะบ้องน่ะก็แกงอิ่มแล้วนั่น
โอ้ย ตายอิ่มแล้ว แกงขายก็ได้หม้อใหญ่พุ่น
แกงขายได้หม้อใหญ่
หน้าแล้งค่อยแกงค่ะพี่น้อง หน้านี่แกงไป แต่ลูกค้าก็ยังบ่ตื่นอกตื่นตาดอกค่ะ เพราะว่ายังเป็นหน้าหน่อไม้อยู่เนาะแม่เนาะ หน้าแล้งผัดเพราะมันอึดปะเนี่ย
มาใส่แล้วก็หดน้ำอยู่เรื่อยแล้วมัน
น้อยน้ำปากมาก็อัดน้ำไว้นี้
ใส่สายยางหดเอาแล้ว
น้ำมาเฮากรองสายยางเอานะค่ะ บ่ได้เปลืองไฟเนี่ย
กรองเอาเลย กรองเอา
ซื้อสายยางมา
ไหลไปนี่แล้วกรองเอา
อันนี้ซื้อสายยาง เฮาเอากระสอบมาตันไว้นี่ก็ได้ ยามเพิ่นบ่ได้เอาน้ำมันบ่ล่ะ ยามเพิ่นเอาน้ำเฮาก็ดึงขึ้นเนาะ
ยามเพิ่นบ่เอาน้ำ
ตัดเลิกๆ จำๆ ก็บ่ได้ใส่ก็มีเด้อค่ะเนี่ย แต่ว่าเฮาต้องตัดออกจากโคนเพิ่น นี่แหละเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสาวเฉิ่มกับแม่กับพาพี่น้องมาเบิ่งอีกค่ะ เอาสอนคักหน่อไม้สายพันธุ์นี้เนาะแม่เนาะ ดีดีค่ะ ออกอยู่ตลอดเลยเนี่ย เฮาก็สินึ่งไว้นำ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮาได้ละค่ะ แต่อันนั้นเฮาก็ได้มื้อละ 3 ขวดโค้กเด้น่ะ
ได้เต็มอันเนี้ยติ
ใส่โหลไว้ ใส่ขวดโค้กไว้ เพราะว่านี่เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย เฮาเฮ็ดใส่ขวดน้ำที่เฮากินเนี่ยค่ะ ไว้เนาะ แต่ว่าส่วนที่ขายน่ะเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
สี่ ได้ห้าพุ่นตัว
5 ขวดลิตรพุ่นเด้
5 ขวด
ลิตรครึ่งอะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ